เฉพาะปีเนี้ยปรับสองรอบแล้ว ถ้าไม่รีบซื้อเดี๋ยวก็ปรับอีกพอมาอยากได้ตอนหลังมันจะแพงขึ้นนะ
ไม่เป็นไรหรอกแทงสนุกหมดเยอะกว่านี้
อ้าว เอาแล้ว <laughs> เข้าตัวแล้ว อย่างนี้ก็น่ารักนะ ตัวนี้รุ่นใหม่ด้วยเพิ่งออกเพิ่งออกตอนปลายปีที่แล้ว ตัวนี้ก็ยายตัวนี้คล้ายๆกับของผู้หญิงแต่เป็นคนละสีกัน ไปดูกอยัดไหมไปดูกอยัดก่อนก็ได้มีตัวใหม่มา มีไซส์เล็กกว่านี้ก็มีนะ อันนี้ให้ดูไซส์ใหญ่ก่อน ของผู้ชายค่ะ ทรงนี้สวยนะเฉพาะปีเนี้ยปรับสองรอบแล้ว ถ้าไม่รีบซื้อเดี๋ยวก็ปรับอีกพอมาอยากได้ตอนหลังมันจะแพงขึ้นนะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ปียี่สิบสี่เลย ใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ มันยูนิเซ็กเขาเดี๋ยวนี้เขาทำกระเป๋ามาให้ให้มันใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะเขาทำมาแบบครอบคลุม
มีอุปกรณ์ครบไหมคะ
ตัวนี้น่าจะครบค่ะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ เดี๋ยวหนูส่งเรื่องอันนั้นเทรดให้ จะได้เดี๋ยวบอกให้ว่าแบบเพิ่งซื้อไป จริงๆ ถ้าพี่ใช้อ่ะ พี่ใช้สมมติพี่มานั่งคิดเล่นๆอาจจะเอาไปประมาณสองเดือนอย่างนี้พี่ต้องมาหาเล่นๆว่าราคาที่พี่โดนหักไปอ่ะ หารตกเหลือวันละไม่กี่บาท
ไม่เป็นไรหรอกแทงสนุกหมดเยอะกว่านี้
อ้าว เอาแล้ว <laughs> เข้าตัวแล้ว